เห็นบ่ครับ อันนี้ผมเหล็กดีมีดดีมีชัยไปครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ผมบอกซะ เหล็กดีอะมีดดีอะมีชัยไป ครับผม สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มหนองบัวบานครับผม กะ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกคนนะครับเนาะ กะมื้อนี้ ผมกะ มีสิ่งดีๆ มานำเสนอ มาให้พ่อพี่น้องรับรู้นะครับเนาะ มื้อนี้ผม มีมีดกรีดยาง มีดกรีดยาง ผมใช้มีด ของตาคนนี้ ประมาณดวงที่ 4 ครับ ผมกรีดยางมาตั้งแต่ อายุ 20 ต้นๆ จนมาฮอด จะ 50 แล้วครับ มื้อนี้กะ มีมีด ดีๆ มา ให้พี่น้องรับรู้เนาะ มีดดีนี่ มีดดีเหล็กดี มีชัยไปกว่าครึ่งครับ มีดดีมันก็สิดูดน้ำยางเนาะ อันนี้เป็นมีด เพิ่นตีเองครับ บ่แม่นเพิ่นตีดอก เพิ่นเป็นมีดใบเลื่อยครับ มีดใบเลื่อยครับ เดี๋ยว โอ้ย มันกับกล้องก็บ่เห็นเนาะครับ นี่มันบางครับ หนึ่งบาง ครับ มันบาง มันรับง่าย ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเด้อ ที่ก็บ่คมปานใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยว โอ้ย นี่ครับ มันบางครับ มันบาง มันรับง่าย แล้วก็คม ทน ครับ คมทน แข็งแรง ครับ มีดดีเหล็กดีครับ มีดคมทนแข็งแรงครับพ่อพี่น้องครับ เบิ่ง ผมจะดีดให้พ่อพี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยว เห็นบ่ครับ อันนี้ผมบ่ได้ถูมันเพิ่งกรีด <laughs> ครับ มันเป็นดวงที่สี่ของผมครับ ครับ แต่ผมใส่มา ผมก็อยู่มาโดนหลายปีแล้วครับ ก็กรีดยางนี่หลายปีแล้ว ก็ใช้มีดมาหลายหลายสำนักคือว่าล่ะครับ ก็เพิ่งมาเห็นมีด 10 ปีขึ้นหลัง ว่ามันเกือบ 10 ปีขึ้นหลังนี่ ใช้มีดนี่ครับ ของพ่อตาครับ ของพ่อตาเพิ่นสิเป็นมีดนี่ มีดเพิ่นเอามาชุบเองนะครับเนาะ นี่เป็นใบเลื่อย แต่เพิ่นมาชุบเอง แต่ด้ามนี่เพิ่นออกบ่เป็นครับ เพิ่นเชื่อมบ่เป็น เพิ่นกะ คอนเซปต์ของเพิ่นกะลอกเลียนแบบเขาเจ้าล่ะครับ ด้ามครับ แต่ใบมีดนี่ทนครับ เหมาะครับ เหมาะ มีดดี เหล็กดีนี่ มันกรีดได้โดนครับ โอ้ย ของผมลับแค่เดียว พุ้นครับ ป่ายาง ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้ย ป่ายางนี่ สิว่าง ยางว่าง 700 กว่าต้นนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ กะมันยังเข้าคือเก่าเนาะครับเนาะ 700 กว่าต้นค่ะ ผมบ่รู้ว่ามันจะฮอดพันบ่ เพราะผมฮอด 700 แล้วกว่าต้นแล้ว ผมก็ไปฝนมากรีดไว้มื้อหน้านะครับเนาะ คนอีสาน ภาคอีสานนี่ส่วนมากสิเป็นกรีดสองพักหนึ่งครับ กรีดสองพักหนึ่งเนาะ ภาคอีสานเนาะ กรีดสองพักหนึ่งกะ ผมก็เลยมาแนะนำครับ แนะนำเป็นมีดของตาครับ ผลฝนบ่ดีครับ ผลหาแต่กรีดได้มาได้สองมื้อครับ หาแต่ฝนรับมาได้สองมื้อแล้วครับเนาะ ครับ เป็น ใผสนใจกะทักมาทางนี้ก็ได้ครับ ผมสิให้พ่อตาเฮ็ดให้นะครับเนาะ ราคาน่าสิอยู่สัก ให้ผมเดาๆนะครับ น่าสิประมาณสัก 300 นี่แหละครับ เพื่อตีไว้ครับ น่าจะ 300 สูงสุดนะครับ น่าจะ 300 ครับ เพราะผมเคยให้ลาวใช้ 300 เนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยว นี่ครับ อย่างมื้อนี้ก็เห็นบ่ครับ วันที่ 31 เดือนพฤษภาครับ ปี 66 เนาะครับเนาะ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ครับ ครับ กะ <coughs> อยากผลก็เลยแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องลองใช้ลองเบิ่งครับ แล้วพ่อแม่พี่น้องจะติดใจคือผมครับ แข็ง บาง ทนครับ เข้าดี เหล็กดีครับ เหมาะกับไผมีงานประจำ เฮ็ดงานยามมื้อเช้า หรือจั่งใดเนี่ย แนะนำครับ ฝนแป๊บเดียว เพราะมันบางแล้ว เฮาก็บ่ได้ฆ่าหลาย บ่ต้องลบมีดออกหลายครับ แป๊บเดียวก็แล้ว แล้วก็คมโดนครับ ครับ นี่ เห็นบ่ ผมกรีดครับ อันนี้ เห็นบ่ครับ มันก็ อันนั้น มันนี่ มันเพิ่งฝนตกใส่เทื่อเดียวสองเทื่อครับ เพิ่งมันฉีดยาฆ่าหญ้าครับ นี่ครับ ก็อันนี้สองมีดครับ นี่มีดแรก มีดที่สามครับ รวมกันครับ สำหรับภาคอีสานก็เป็นสองพักหนึ่งเนาะ แล้วคนเบื่อหลายในการฝนมีด เบื่อ เบื่อ ฝนก็ฝนโดน ลางเทื่อฝนไปถืกมีดบ่ดีแน่ก็กรีดได้ 300 200 แล้วก็เซาเข้านะครับ มันก็เลยเสียอารมณ์ ต้องมานั่งฝนมีดโดนๆ เนาะ อันนี้ผมก็แนะนำเป็นมีดกรีดยางของพ่อตาครับ ลาวบ่มีชื่อดอกครับ ลาวบ่มีชื่อ เพราะคนสมัยก่อนนี่สิตีมีดได้นี่ ห่วย เรียนรู้มาหลายแล้วครับ ตีมีด ชุบมีด ถางป่าถางหญ้า มีดฟันฟืนฟันไฮ่ ไปสวนไปไฮ่ มีดแหลมเฮาเนี่ย ก็ซั่วสิเรียนรู้เติบ เพิ่นเลยมาเฮ็ดมีดกรีดยางลองเบิ่ง เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ เพิ่นย้าย แต่กี้เพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกับผมนี่ครับ เพิ่นเลยย้ายไปทำงานระยองไปครับ เป็นช่างระยองครับ เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดมีดเฮ็ดหยังอยู่พุ้นละ เฮ็ดมีด ถางป่าถางหญ้า เฮ็ดมีดนี่แหละครับ บัดทีนี้เพิ่นเลยมีคนซื้อมีดเพิ่นไป ประวัตินี่นะครับ มีคนซื้อมีดเพิ่นไป เพิ่นก็เลยลอง เพิ่นก็เลยใช้เฮ็ดมีดกรีดยาง เพิ่นก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งครับ ชุบลองเบิ่ง เอามีดใบเลื่อยนะครับ มาชุบลองเบิ่ง มาเข้าลองเบิ่ง ก็เลยเป็นมีดครับ บาดนี้เป็นมีดแล้วก็อยู่พุ้นก็ถือว่าเพิ่นว่า โอ้ย อยู่พุ้นก็ได้ขายอยู่ ได้ขายซุมื้อนะครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยเฒ่า เพิ่นเลยแก่ เพิ่นเลยกลับมาบ้านเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดมีดครับ ผมก็เลยสั่งเพิ่นเฮ็ดมีดให้ เพิ่นก็บ่ได้ว่าจะอยากเฮ็ดปานใดดอก เพิ่นก็สั่งมาเฮ็ดมีดให้ครับ ก็เลยได้มีดครับ นำพ่อแม่พี่น้องสนใจก็พิมพ์มาข้างล่างครับ หรือติดต่อผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์ไว้ให้เนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะสั่งเพิ่นเฮ็ดให้ครับ ราคานี่น่าจะ 300 นะครับ เอาไปฝนเอง เพราะมันจะมี ผมก็บ่รู้หรอกครับ เพิ่นว่าขายแต่ใบก็ขาย ว่าซั่นเด้ ขายแต่ใบก็ขาย จะเฮ็ดให้แล้วไปต่อเองนะครับ เพิ่นบ่มีความรู้ในความเชื่อมเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีความรู้ในความเชื่อม เชื่อมนี่เป็นคนแถวบ้านครับ เพิ่นเชื่อมให้ รับเชื่อมให้ ครับ นี่ครับ รับ อันนี้ตาลาวก็มาซื้อมาเองดอก อันนี้ทุกอย่างเพิ่นซื้อมาเองครับ แต่ลาวเชื่อมบ่เป็น เพิ่นก็เฮ็ดโครงสร้างขึ้นเองล่ะครับ แต่อันผู้เชื่อมก็อีกผู้หนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ แนะนำอีหลีครับ บ่ผิดหวังครับ บาง คม ทน เหล็กดีครับ เหล็กดี มีชัยไปกว่าครึ่งครับ สำหรับภาคอีสานครับ เพราะอันภาคใดก็ใช้ได้ครับ ภาคอีสานมันก็คือว่าสองพักหนึ่งเนาะ ฝนลำยางหลายๆ ตื่นแต่ตี 2 ตี 1 เถี่ย ต้องไปฮอดตี 3 ตี 4 ได้มาฝนอีกจั่งซี้นะครับ เฮาก็แนะนำเป็นมีด มันบางครับ ฝนง่าย แข็งเร็ว บ่แม่นฝนง่ายดอกครับ มันก็ส่ำมีดแหละครับ แต่มันแข็งโดนครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันเหมาะกับแบบ เหมาะกับคนป่ายางหลายๆ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็อยากให้พี่น้องลองเบิ่งเนาะ ผมก็นำสิ่งดีๆ มาบอกพี่น้องตลอดครับ เสมอครับ บ่ได้ว่าสิมีอิหยังหรอกครับ ก็มานำของดี ของคุณภาพครับ บ่มีตรา บ่มีหยังหรอกครับ บ่มียี่ห้อ บ่เป็นโรงงานเนาะครับเนาะ บ่แน่นะครับ ลาวอาจจะตั้งโรงงานก็ได้เนาะ เพื่ออนาคต <laughs> เพื่ออนาคต โอ้ เหล็กแหม ก็เขาเจ้าสิว่าจั่งซี้นะครับเนาะ ก็เลยอยากให้พี่น้องลองเบิ่งครับ ครับ ก็อยากให้พี่น้องลองเบิ่ง พี่น้องจะติดใจคือผม เอาครับ กะผมบ่มีหยังหลายครับ บางคนก็บอกว่าสอนวิธีการกรีดยางแหน่ โอ้ย การกรีดยางนี่ มันกรีดบ่ได้นำกันเบิดดอกครับ แต่มีดนี่มันคือปัจจัยสำคัญครับ มีดดี เหล็กดีนี่ก็คือว่ามีชัยไปกว่าหนึ่งแล้วก็ วิธีกรีดนี่ก็คือว่าศึกษาเองนะครับ วิธีกรีด คนเฮามันกรีดบ่คือกันนะครับ บาดแหน่บ่บาดแหน่ก็บ่ได้ว่ากันครับ เพราะมันต้องเรียนรู้เนาะครับ การกรีดยาง ลางคนก็แล้วแต่ครับ ลางคนก็ลาก ลางคนก็ตวัด เป็นไม้หันอากาศ ลางคนก็จิก ซอย ก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่บางคนเนาะครับเนาะ แต่ก็ มันก็มีดนี่แหละครับ มันหัวใจสำคัญ พี่น้องเลือกมีดครับ เบิ่งครับ แต่ผมมาแนะนำดีๆ แล้วครับ นี่ผมเพิ่งมากรีด เพิ่งใช้งานนี่มื้อที่สองครับ ก็บ่ทันได้ฆ่าดีปานใดครับ เพราะเวลาฆ่าผมก็บ่มี ผมไปเฮ็ดงานประจำครับ เอ้า ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ เพราะจั่งใดก็ติดต่อมาครับ หรือกดซับสไครบ์ก็ได้ หรือเป็นหมู่เป็นพวกกัน หรือถามเรื่องมีดเรื่องหยังก็ได้ครับ ฝนบ่ดีเทื่อครับ ครับ มันจะเป็นฮอยต่ออยู่ดอกครับพ่อพี่น้องครับ เห็นมันกันฮอยต่อบ่ครับ มันให้เหลี่ยมครับ ฝนให้ดี มันห่วยผ่านศึกมาหลายเนาะครับ สิวัง 700 800 ก็ยังเข้าคือเก่าครับพ่อพี่น้องครับ บ่หนึ่งเพิ่นกรีดให้เบิ่งอยู่ครับ เข้าคือเก่าครับ น้ำยางก็ออก เพราะมันดูดดีครับ เหล็กนี่มันดูดดี ดูดดีก็ น้ำยางออกดีครับ ครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากสนับสนุนผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ครับ นำจั่งใดหรือเบิ่งซื่อๆ ก็ได้ครับ ก็ผมมาแนะนำซื่อๆ เนาะ เอา มื้อหน้านำดีบ่ดีจั่งใดก็กดมาบอกกันก็ได้ครับ มาบอกกันว่า เฮ้ย เฮ็ดจั่งซี้ให้แหน่ เบิ่งจั่งซี้ให้แหน่ มีจักองศาหรือจั่งซี้ก็ได้ครับ เอา ส่ำนี้แหละครับผม